พูดจาซะใหญ่โต แต่ไม่เห็นทำได้อย่างที่พูดอ่ะ หมดเวลาแล้ว ฉันจะเริ่มเดินหน้าต่อแล้วนะ
จะไม่ลงมือกับผู้หญิงไม่ใช่เหรอ ผู้ชายคนนี้เมื่อกี้ตั้งใจฟันเข้าใส่เราแบบจริงๆเลย
อย่ามาดูถูกกันสิ ยายสาวหิมะ ตอนที่เธอรู้ตัวว่าฉันไม่คิดจะสู้กับเธอ เธอก็ควรหนีไปตั้งแต่ตอนนั้น เพราะฉันไม่อยากจะฟันเธอนั่นแหละนะ แต่ว่า ขอถามเธอหน่อย เธอเคยเจอสัตว์ร้ายที่ยืนยันได้ว่ามันจะไม่กัดคนอย่างแน่นอนหรือเปล่าอะฮะ ฉันไม่เคยเจอนะ
อะไรกัน ร่างกายขยับไม่ได้
วิชาดาบเดียว
โดนฟันแน่
มังกรสถานภพ